วันนี้นะคะหุ้นของ เอส ซี Asset เนี่ยบวกขึ้นมาได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถามว่าหุ้นตัวนี้ทำอะไรวันนี้ไอ้มาอยู่ที่นี่แหละ โครงการหมู่บ้านที่ชื่อว่าแกรนด์บางกอกบูเลอวาร์ดของ เอส ซี Asset เนี่ยเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ นี่ให้ดู หลังใหญ่มากนะ ส่วนตัวราคาที่บวกขึ้นมาในวันนี้นะคะ ทุกคนถามว่าน่าสนใจไหมไอ้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า เลยแล้วกันนะคะ ตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้นก็อยู่แถวๆเนี้ยสองบาทกว่า แล้วเขาเนี่ยเคยขึ้นไปนะคะ แถวๆเกือบห้าบาทด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูงบการเงินกัน บริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนนะคะ ราคาปิดวันนี้อยู่ที่ สองจุดเก้าศูนย์ บาท บวกขึ้นมาได้ ห้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูงบการเงินกันก่อน สิ่งแรกที่ไอจะดูนะคะ ก็จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นว่าเออมีการเติบโตหรือไม่นะคะ ปี หกสิบสาม เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ล้านบาท และณปัจจุบันนี้นะคะ เอส ซี Asset เนี่ยก็มีการเติบโตขึ้นในส่วนของตัวผู้ถือหุ้นนะคะ แล้วก็ในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกสี่ และณปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนของผู้ถือหุ้นของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเก้าจุดสองห้า ล้านบาท ถัดมาเป็นรายได้รวมนะคะ ปี หกสิบสาม นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าล้าน ทีนี้นะคะ มาดูค่ะ มีการเติบโตขึ้นนะคะ จนถึงปี หกสิบหก และณปัจจุบันนี้ ไตรมาสที่หนึ่ง ปี หกสิบเจ็ด เนี่ย เขาสามารถทำรายได้รวมไปได้ที่ สี่พันยี่สิบสี่จุดสามห้า ล้านบาท มาดูกำไรสุทธิกันบ้างนะคะ กำไรสุทธิในปี หกสิบสาม อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ล้านบาท แล้วก็มีการเติบโตขึ้นนะคะ ในปี หกสิบหก ปีที่แล้วเนี่ย drop ลงจากปี หกสิบห้า ส่วนในปีนี้นะคะ ไตรมาสที่หนึ่ง ปี หกสิบเจ็ด เนี่ย อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหกหนึ่ง ล้านบาท เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ ลองตีตัวเลขกลมๆคร่าวๆว่าจะสามารถทำกำไรเติบโตได้เทียบเท่ากับปีที่แล้วหรือว่าชนะได้หรือไม่ ในส่วนของอัตรากำไรสุทธิแล้วก็ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี นะคะ ก็มีการปรับตัวขึ้นแล้วก็ลดลงบ้างนะคะ ในส่วนของอัตรากำไรสุทธินะคะ ถ้าเราย้อนไปตั้งแต่ปี หกสิบสาม นะ จะอยู่ที่ เก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในปีนี้นะคะ ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยทำไปได้ที่ สี่จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันที่ พี อี กันบ้างนะคะ สำหรับ พี อี เนี่ย ไอ้ก็แนะนำว่าถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็จะต้องดูว่า พี อี เนี่ยถูกหรือแพงอย่างไร ซึ่งถ้าเกิดตัวเลขยิ่งน้อยก็เท่ากับว่ายิ่งถูกนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องดูประกอบกับปัจจัยอื่นๆด้วยนะ อย่าง พี อี นะคะ ในช่วงปี หกสิบสาม ของหุ้น เอส ซี เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า แล้วในปี หกสิบสี่ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ด เท่านะคะ ปี หกสิบห้า เนี่ย แปด เท่าเลย ถือว่าพีคที่สุดนะ แล้วถ้าเกิดว่ามาดูปี หกสิบหก เนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงของ พี อี นะคะ อยู่ที่ ห้าจุดสี่หก ส่วนณปัจจุบันนะคะ พี อี อยู่ที่ ห้าจุดห้าสี่ เท่าค่ะ ทีนี้เราก็ต้องไปเทียบกับ พี อี ในหุ้นกลุ่มเดียวกันนะคะ เป็นกลุ่มอสังหา ถัดมานะคะเป็นอัตราเงินปันผลตอบแทนในปี หกสิบสามเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปี หกสิบสี่ ก็เพิ่มขึ้นมานะ หกสิบห้า เนี่ยมีการ drop ลงแต่ หกสิบหก นะคะ ก็จ่ายปันผลสูงขึ้นถึง เจ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีนี้จ่ายปันผลสูงขึ้นอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ แปดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสิ่งที่เราจะต้องดูอีกอย่างหนึ่งก็คือสิทธิประโยชน์ผู้ถือหุ้นนะคะ นี่เลยค่ะ คลิกเข้าไปแล้วนะคะ ให้ดูตรง เอ็กซ์ ดี ย้อนกลับไปดูในอดีตว่าเขาจ่ายปันผลสม่ำเสมอหรือไม่ ตั้งแต่ปี หกสิบสอง หกสิบสาม และ หกสิบสี่ เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีการจ่ายปันผลปีละ หนึ่ง ครั้ง แต่พอมาปี หกสิบห้า นะคะ จ่าย สอง ครั้ง หกสิบหก เนี่ย จ่าย สอง ครั้งนะคะ และปี หกสิบเจ็ด จ่ายไปและรอบแรกนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก บาท ก็จะเป็นการจ่ายในช่วงพฤษภาคมนะคะ แต่ว่าในช่วงสิงหาคมเนี่ยต้องมาดูว่าเขาจะมีการจ่ายปันผลหรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาทำกำไรได้ เขาก็จะจ่ายปันผลอีกรอบนึงให้กับเราค่ะ
กลับมานั่งที่เดิมนะคะ แล้วถ้าถามว่าเข้ามาในโครงการนี้ได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นลูกบ้านของเขานะคะ ซื้อบ้านเขานะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้รับมาก็คือในเรื่องของบริการหลังการขายที่ดี แล้วก็คุณภาพที่ดีของบ้านเขาเองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะคะ
แล้วพูดถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะคะ ก็มีข่าวร้ายเข้ามาเยอะการเมืองที่ไม่ชัดเจน นโยบายที่ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจ จี ดี พี ของบ้านเราด้วยที่มีการปรับตัวลดลง ก็ไม่อยากให้หมดหวังนะคะ เพราะอย่างไรก็ตามค่ะ หุ้นในประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นของบ้านเราเอง ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีข่าวอะไรเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็อัปเดตได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ติดตามข่าวสารได้ง่ายนะคะ แล้วก็แบบที่ไอ้ทำวันนี้ก็คือไปดูของจริงเลย แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ใช้จริงนะคะ เราก็ยิ่งจะได้รับรู้นะคะ ว่าเออถ้าใช้จริงแล้วมันดีไหม เรารู้สึกยังไงหลังจากที่เป็นผู้ใช้นะคะ อันนี้ก็มีส่วนในการตัดสินใจในการลงทุนหุ้นเหมือนกันนะ ทีนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ดูแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยไอ้รออ่านแล้วก็รอตอบพูดคุยอยู่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นกับทาง SBITO นะคะ ก็สามารถที่จะคลิกไปดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยไอ้จะใส่ไว้ให้ใน description นะคะ จริงๆไม่ได้มีแค่หุ้นไทยนะคะ หุ้นต่างประเทศเนี่ยทาง SBITO ก็มีพอร์ตสำหรับการเทรดหุ้นต่างประเทศด้วยไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ และสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของไอแล้วนะคะ พบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนลงทุนด้วยความสบายใจนะ แล้วก็เลือกหุ้นที่ดีเพื่อถือนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยมองว่าถ้าเราเลือกหุ้นที่ดีแล้วต่อให้สภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไง หุ้นจะขึ้นจะลง เราก็จะรู้สึกสบายใจมากกว่าการไปซื้อหุ้นตามคนอื่นบอกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ